เอาแหละ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมชื่อช่อง Aidin Ziq นะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft 15 ปีนะคุณผู้ชม Minecraft 15 ปี EP 3.1 นะ แล้วก็เข้าไปในโลก Minecraft 15 ปีกัน เลย แล้วก็เข้าไปทำไม โอเค มาครับ The Enderman ลาเควส It แอคเตอิงลิสเลเวอร์ Minecraft ดาวน์โหลดรอสคิวดอฟฟินโยมันเตอร์อะไรเมอร์มีน้ำพุอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม มีน้ำพุด้วยโรติ้งมาครับเลเวอร์วิโอเคเอามิวสิกอิทซีโฟเอสเอ็นดีน่าเลน is a good idea to build a cake where sea pego can be smelted in into time green ไดอีไลท่า can be used let's go โอเค เราเข้ามาถึงนี้ สตีฟกับอเล็ก ก็เป็นแฟนกันครับ แต่ในเมื่อเขาที่กำลังคลอดลูก เขากำลังจะคลอดลูกกันครับ อันนี้คลอดลูก เป็นเรื่องอันนี้คลอดลูกครับปีหน้า เดือนหน้าสิ เขากำลังคลอดลูกในเดือนหน้าตอนนั้น ในเมื่อสตีฟกับอเล็กกำลังแต่งงานกันในสัปดาห์หน้า เราก็เป็นมาครับ15 ปีแล้ว ในเมื่อตอนนั้น โอเค เข้ามากันแล้ว Ender Dragon เหมือนเราเคยข้ามไปเฮ้ย นี่ Enderman นะครับ Enderman ดื้อ อันนี้ Enderman ดื้อแท้เลยนะ ผมบอกไว้ Enderman ดื้อแท้ เรามีสติกเกอร์อีก3อันนะคุณผู้ชม ต้องลองทำแบบกันครับ ว่าจะหาสติกเกอร์ได้เท่าไหร่ มานะครับ ได้ timelapse เสร็จแล้ว ได้สติกเกอร์อีไลท่านะครับคุณผู้ชม ได้สติกเกอร์อีไลท่าแล้วเราต้องไปหา Nether กันต่อนะครับ ลองมาเล่น timelapse กัน มาลอง timelapse เสร็จแล้วจึ๊บแล้วก็เราก็กระโดดนะพี่ strider ตัวนี้ เก็บเงินมา เก็บเงินมา แต่ที่จริงมันลดตั้ง30อันเลย คุณผู้ชมว่าไหมครับ มันลดตั้ง30อัน ลดตั้ง30อันเลยนะคุณผู้ชม โอเคเราจะหยิบหนังสือนี้มา ต่อสู้ยังไงเนี่ย มันหลบได้อะ และแถมมันก็ไม่ตามใจเราด้วยนะ เราได้เหลือ90ผมบอกแล้วมันเหลือแค่30อัน ลบ30อันเลยนะ ลบ30 12ลบ3ก็ได้9นะ แต่เลือกว่า9แต่เลือกว่ามันมี90มันมี100อัน ต้องการเยอะ โอเคทำ piglin ทำหายไปเลย piglin ไม่ควรจะเป็นต้องอยู่แล้ว ผมบอกไปครับ ลองมา speed timelapse กันต่อเลยครับ เพื่อว่ามันยาวเกินไป เพราะ Nether ต้อง speed timelapse บ่อยๆครับ ไม่ต้อง speed timelapse บ่อยๆ เพราะผมเล่น Nether นานอยู่แล้ว โอเค speed timelapse บ่อยๆ อีกหน่อยครับ อันนี้รู้สึกเลยนะว่าด่าน Nether อ่ะดูแปลกๆนะทำไมมันเล่นไม่ได้ มันเล่นไม่ได้นะคุณผู้ชม ผมว่านะมันน่าจะเล่นไม่ได้ เราต้องไปหา Minecraft 15 ปี Minecraft 15ไม่ใช่ Minecraft 15 ปี กดตรง Minecraft 15 ปีแบบนี้ มาพาทัวร์ครับ มันจะเป็นไง เอา speed คูณ2เลยนะครับ ผมจะเร่ง speed คลิปคูณ2เลย ผมจะเลือก อันนี้
เก็บเดินไปเก็บได้ไหมเอ้า
มันจะเป็นอย่างนี้นะ
ต้องเดินไปเก็บ
หยิบ Elder Guardian ต้องมาลองอันนี้ไม่ใช่ map อันนี้
ตามทางฮะ เฮ้ย ตรงนี้ไปต่อไม่ได้
เขาเล่นไม่ใช่ map Alpha ผมไม่เล่น map Alpha
มีคันโยกอะไรให้โยกไหม สวิตช์เวอร์ชันนี้
ความเร็วของ
เมฆ ไอ้ก็
12นะ
อ๋อให้เก็บแต้มโอเค
เขาได้อย่างนี้
ฮึบเอ้าโอ้โหมันโดดขนาดนี้เหรอสไปเดอร์โดดได้เหรอในเกมจริงไม่ทำได้เลยอ่ะโดดไปฮะฮึบเก็บแต้มเก็บแต้มเก็บแต้มระวังลาวาจากนั้นก็ลงแล้วก็โดดอึ๊บอึ๊บเย้ไปต่อฮะเอาวันสไลด์สไลด์เฮ้ยเอาหน้าไม้หน้าไม้ฮึบฮึบฮึบไม่ได้แอมรอบนี้ไม่ได้แอมโอเคยิงยิงเนี่ย
มันจะเป็นไงเขาก็เล่นอย่างนี้กันนะคุณผู้ชม ข้ามลาวาแล้วก็กระโดด เป็นแบบนี้ครับ เขาก็ตก
quick charge จะได้ยิงได้รัวๆอันนี้ใช้สไปเดอร์โดดแล้วโดดนะฮึบเฮ้ยฮึบโดดสิถึงโอเค
ทำร้าย Piglin กับ Pigman นะ
พยายามให้ถึงไอ้ฮะ
กระโดดไปแล้วหยิบหนังสือมา
เยสิโอเคนี่ก็ ยิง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 ไม่รู้มันตีอะไรยิงไปก่อนไปต่อได้ไหมไม่น่าได้ละ
ทำไมเขาไม่มีรูปให้อ่ะ
ฮึบโอเค ต้องไปต่อคนเดียวเอ้า
เขาไม่ได้เล่นอย่างนี้กันหรอ
โอเคนี่ก็ ยิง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 
หรือว่าเขากระโดด
ไม่รู้มันตีอะไรยิงไปก่อนไปต่อได้ไหมไม่น่าได้ละ
ไม่เป็น ก็เป็นได้นะครับต้องลองย้อน
ฮึบโอเค ต้องไปต่อคนเดียวเอ้า
ผมว่าต้องไปหาจากเขานะ
โอเคนี่ก็
แต่ว่าคนที่เล่นเมื่อกี้เขาคือโมลาสนะคุณผู้ชม
ยิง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  ไม่รู้มันตีอะไรยิงไปก่อนไปต่อได้ไหมไม่น่าได้ละ
โอเค เขาผ่านมานะกระโดด
ฮึบโอเคพยายามให้ถึงไปฮะ
ต้องลองย้อน ต้องไปที่อันนั้นนะ ไปครับ15 ปี โฟเกมนะ
กลับมาช่วยประหยัดครั้งใหญ่ตัวจริงในใจคนไทยโลตัสโกแบ็กลดหนักประหยัดจริง
เขาทำโฟเกมแล้วก็ มันจะเป็น เธอ นะละ โคลนาโดนะ โอเค นี่ map เราต้องไปที่ Dimension นะ speed คูณ2นะ โอเค54 นาที speed คูณ2ไปที่ map Nether ต้องได้สติกเกอร์นะคุณผู้ชม Minecraft 15 ปี ต้องไปหาตรงนั้น หยิบสติกเกอร์มา แล้วจากนั้น แล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ยังไงต่อ แล้วก็มีแล้วก็เราไม่ถ่ายเซลฟี่นะ เราจะ เห็นอันนี้นะคุณผู้ชม เราจะไปตรงไหนนะ อันนี้เราทำเหมือนเขานะคุณผู้ชม อันนี้ผมบอกไว้ ผมเล่น speed คูณ2ไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังเล่นอันนี้ไม่เป็นก็มาดูจากคลิปของเขานะครับ ช่องนี้แหละ มาครับโฟแมป คอรอนะครับ คนนั้นอะ หยิบสติกเกอร์เบลดแล้วก็ยังไงต่อ warp forest นะคุณผู้ชม แล้วก็ ไปแบบนี้ ไปแบบนี้ โหลด เขาเล่นยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค อันนี้ โอเคปึ๊บ ปึ๊บโอเค หยิบคอนนะ หยิบคอน มันยิงมันเลย โอเค พอขึ้นไปแล้วก็เก็บเงินนะ จริงๆเรียกว่ากดนักเก็ตนะ โอเค ไปยิงมันไปยิงมันไปยิงมันไปลอยต่อไป นะคุณผู้ชม โอเค ปึ๊บ แล้วก็หยิบโอเคปึ๊บปึ๊บโอเค ได้อันนี้ หยิบ โอเคคุณผู้ชมแล้วก็ไปไหนต่อ หลบลาวานะลาวามันซ้อนกันไหม ไม่มันไม่ใช่จะซ้อนกันนะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไป ลาวานี่เป็นอุปสรรคนะคุณผู้ชม ปึ๊บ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 โอเค ที่เขาเล่นกันอย่างนี้นะคุณผู้ชมหยิบอันนี้มา จะทำให้เรากระโดดสูงขึ้นนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ยิงมันยิงมันเลยนี่นี่โอเค ผมว่านะเขาจะน่าจะเล่นอย่างนี้นะ ลองย้อนคลิปกลับไปดูสิ ย้อนคลิปไปอีก โอเค ที่จริงมัน1 ชั่วโมง 14 นาทีเท่ากับผมเลยนะ ขนาดยัง74 นาที แล้วก็ดูกันต่อ เดี๋ยว โอเคแล้วก็เข้าไปกันต่อเลยนะคุณผู้ชม ปึ๊บ โอเค Minecraft 17% เฮ้ยโหลดเร็วครับ แล้วก็เข้ามากันแล้วนะคุณผู้ชมมันดูแปลกๆนะมันดูแปลกๆอ่ะผมว่านะมันดูแปลกๆนะครับ ใครเล่นแบบนี้แล้วก็หลอกก็ ระวังให้ดีนะครับ อันนี้เขาบอกว่ายากมากเลยนะ ยาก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 จริงนะครับคุณผู้ชมบอกให้รู้ ถ้าคุณผู้ชมเล่นไม่ได้ก็อย่าทำตามนะครับแล้วก็ไปเล่นอันต่อไปกันดีกว่าครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ควรจะหาสติกเกอร์นะ แต่ไม่ได้หาสติกเกอร์ถึง เราหาสติกเกอร์ได้แค่หนึ่งเอง เพราะเรายังเหลือสติกเกอร์นะ แล้วก็กลับไป map เดิมกันดีกว่านะ map เดิมอยู่ ตรงประตูแล้วนะประตูทางออกแล้วก็เข้าไปกันเลย เลเซอร์ Nether นี่ยากแท้นะคุณผู้ชม ยากแท้จริงๆผมบอกให้รู้ ก็ ถ้าคุณผู้ชมเล่นแล้วอ่ะมันดูยากนะ ผมเห็นนะ เขาก็ยังเล่นได้พอเขากระโดดสูงนะ แต่เครื่องโทรศัพท์อ่ะกระโดดไม่สูงแล้วครับคุณผู้ชม ผมบอกให้รู้ เราต้องหาเราเหลือสติกเกอร์อีกนะ EP 3 EP 4 4ต้องอีก4 EP เลยนะ เปิดไปหน้าต่อไป หน้าถัดไป หน้าถัดไป ภาษา enchant โอเค เราก็ ต้อง ไปสลับไปที่นั่นนะ Clip and Clip เราเปิด อันนี้นะ เราจะไปเล่น map Clip and Clip กัน เพราะ map บาซี่ไปยังไม่มีอะไรเลยนะ เราจะต้องเข้าไปใน map Clip and Clip นะ คุณผู้ชม เราต้องเข้าไปกัน เลย โอเคเข้ามากันแล้ว โอเคแล้วเข้ามาที่ map Clip and Clip แล้วนะ โอเค เราต้องไปตรงนั้นนะ ไปตรงนั้นเราจะมาเล่น map นู้นนะ เราต้องปิดบทเสียงเพลงนี้บ้างนะ เผื่อว่า เราต้องปิดโอเคมี parkour อยู่มี parkour โอเคแล้วก็ มี map Clip Clip แล้วก็ปิดโหมดเสียงเพลงกันก่อนนะ เอานี้ เอานี้นะครับ ให้เหลือศูนย์โอเคศูนย์แปลว่าไม่เหลืออะไรเลยนะครับศูนย์ไม่มีอะไรครับบอกไว้ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นศูนย์ เราจะไปที่ Deep Dark กันนะ Deep Dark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  แล้วเข้าไปที่ Deep Dark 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 อยู่ตรงแถวๆนี้นี่แหละ ไปเข้าไปที่ Deep Dark โอเคเราเล่น Dig Down กันนะ เมื่อกี้ฟังดูไป สะเทือนเลยครับ แล้วก็ขุดกันครับ น่าจะฟังไม่รู้เรื่องอะครับ ภาษานี้ เอ็นทานน่าจะฟังไม่รู้เรื่องบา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  โอ้ บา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  บาบาบา บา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  คุณผู้ชมน่าจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ จริงๆขุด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 มันเป็นขุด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 อ้าวหมดเวลาทันทีเลยเหรอ ยังไม่ทันได้เล่าเลย โอเค เราจะไปหาจุดหนึ่งนะ ตอนนี้แต่คลิปนี้ยาว 20 นาทีนะคุณผู้ชม คลิปนี้ยาว 20 นาทีโอ้ตี Warden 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 โยน Warden ใส่ โยน Warden ใส่กระจกเลยโยนใส่กระจก เราจะกลับขึ้นไปเป็นเก่าเลยนะโอเคไหม เราจะลองนะ Sweet Version โอ้ยมันให้ Sweet Version ไม่ได้หรอกเราจะโยนทิ้งเลยนะ โยนทิ้งของไร้ค่านะ เราจะโยนมันไปทิ้ง เพราะไม่มีค่าเลย ตรงนี้มันลึกขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชม ลึกมาก เลย ลึกถึง Deep Dark มันจะเป็นเกิดชั้น bedrock ไปแล้วเอาแหละคลิปนี้ก็ จบไปแล้ว เดี๋ยวก่อน โอเคกินยาเสริมก่อน และ คลิปนี้จบแล้วนะคุณผู้ชม มีลาวา แล้วก็เอาสมุดวิชั่นไป ผมไม่เอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ เกิดอะไรขึ้นกับโลกตกโลก โอเค เทียทีฟ ดูเฟอร์ โอเค ขุดหิน โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยครับ กดไลค์ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์ผมด้วย ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ฝาก Subscribe ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้คลิปของเรา ก็จบไปแล้วนะครับ งั้น เราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ